เที่ยงคืนเลยนะ
ใช่เที่ยงคืนแล้ว เห็นป่ะลางๆอ่ะ
คุณยังไม่เห็นไปดูหน่อยนะ
สอนเจอป่ะ ตกใจเลย เขาเป็นอะไรหรือเปล่า เราไว้ใจไม่ได้นะ
มันใส่กางเกงหรือเปล่าวะ เหมือนมันไม่ใส่กางเกงด้วยเลยครับพี่ถ้าเกิดท่าน
เฮ้ยดีๆนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ลุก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  เฮ้ยมันเดินไปไหนอะท่าน เอา
ท่านเข้าไปคุยดิ ถามเขามีอะไรช่วยป่ะเมื่อกี้เหมือนเขานอนเล่นอยู่
ผมไม่กล้าเลย ใช่
ท่านไปถามที่เขามีอะไรให้เราช่วยหรือเปล่า
ผมไม่กล้าดิเผื่อว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงนะท่านนะ
เราคุยกันเสียงดังขนาดนี้เขารู้ว่าแหละว่าพวกเรามาถ่ายเขามาส่องเขา
มันก็จริงแต่ว่าบางทีอ่ะเขาอาจจะล่อ ให้เรา เข้าใกล้ก็เป็นได้นะ